สวัสดีครับผมโค้ชบอลวันนี้มาทำคลิปกันนิดนึงนะซึ่งต้องบอกก่อนนะว่าผมวันนี้มาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะก็คือที่โรงพยาบาลวิภาวดีเรา เรียกได้ว่ามาฉีดวัคซีนเนาะเข็มแรกนะครับของแอสตรานะครับก็เพิ่งมาถึงช่วงประมาณ5นาทีที่ผ่านมาเนาะก็คิดว่าเดี๋ยวน่าจะใช้เวลาเนาะเขาให้เวลาช่วงเวลาของผมเนี่ยคือบ่ายโมงจนถึงบ่ายสามครึ่งโชคดีอย่างหนึ่งคือ ได้ connection จากทางญาตินะก็เดี๋ยวเราลองไปดูบรรยากาศกันอีกทีนะครับก็นี่ครับตอนที่คุณเข้ามาเนี่ยจากที่ผมเห็นตอนนี้คือก็จะมีคนต่อแถวที่ด้านหน้าตรงนี้นะครับมันเป็นเหมือนจุดลงทะเบียนที่เขาระบุไว้อยู่แล้วเนาะใช่ซึ่งโดยปกติ ก็แค่ยื่นบัตรประชาชนอย่างของผมเนี่ยได้มาจากญาติอย่างเงี้ยเขาก็จะมี record มันจองชื่อเอาไว้ให้อยู่แล้วก็มีรายชื่ออยู่แล้วเขาแค่ตรวจเช็คนิดนึงนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเรียกได้ว่าเมื่อสักครู่เนี่ยพอเราไม่มีรายชื่อที่โรงพยาบาลเขาก็ให้เรากรอกเอกสารเพิ่มเติมนิดหน่อย นะครับมันเป็นการกรอกประวัติแค่นั้นเองนี่ครับอันนี้ล่าสุดเป็นเอกสารที่เขาให้ผมมากรอกเพิ่มเติมเนาะคือนอกจากเอกสารชุดแรกที่กรอกเป็นแบบฟอร์มเล็กๆแล้วเนี่ยคราวนี้ก็จะมีแบบฟอร์มที่เขาให้กรอกเพิ่มเติมก็จะเป็นเหมือนรายละเอียดเกี่ยวกับโรคเนาะว่าแบบคุณเคยมีแพ้ยาแพ้อะไรพวกนี้หรือเปล่าเนาะก็กรอกตามความเป็นจริงแค่นั้นนะครับใช้เวลาไม่นานนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมไปยื่นเอกสารต่อเมื่อสักครู่ผมเพิ่งยื่นเอกสารที่ตะกี้กรอกให้เขาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอเขาเรียกชื่อ นะโอเคตอนนี้เขาเรียกชื่อ
ตัวเครื่องด้วย ใช่ค่ะ
ก็โอเคข้างในนี้เขาเหมือนจะให้วัดความดัน ก่อนนะครับ โอเคแล้วก็ยื่นเอกสารใช้เวลานานไหมครับปกติ
ไม่นานค่ะ
ไม่นานมากนะ
คุณ เดี๋ยวขออนุญาตวัดความดันก่อนนะคะ
ครับ
ขอโทษนะคะ
ก็ตอนนี้เขาวัดความดันผมนะครับ
ขอแขนให้สบายๆเลยค่ะ
ก็ตอนนี้เขาวัดความดันนะครับแล้วก็มีวัดออกซิเจน แล้วก็วัดอุณหภูมิด้วยปกติคนมาฉีดเยอะไหมครับช่วงนี้ ถูก
วันหนึ่งประมาณ300 ถึง 400
อ๋อ300 ถึง 400โอ้ได้แค่นั้นเองใช่ไหมครับ
ที่ลงทะเบียนอยู่ใช่
ซึ่งหลอดช่วงนี้ก็คือเป็นแอสตรา
ใช่ค่ะ
อ๋อ
เป็นของ ของลงทะเบียนที่เป็นหมอพร้อม
อ๋อ อย่างนี้ฉีดปุ๊บนี้ผมต้องรอกี่โดสหรือกี่เข็ม
รอดูอาการก่อนนะคะ30 นาที
ครับผม อ๋อโอเค ก็เมื่อสักครู่ที่ลองถามเจ้าหน้าที่ดูเจ้าหน้าที่เขาก็แชร์ว่าวันหนึ่งอย่างช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แอสตราเข้ามาเนาะแล้วก็แต่ละวันเนี่ยจะฉีดได้อยู่ประมาณ300 200 ถึง 300 คนจากที่เขาแจ้งอะเนาะก็เท่าที่ดูถ้า ในส่วนของทางทีมแพทย์ทีมพยาบาลอะไรเงี้ยก็ พยายามทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนก็แล้วกันนะครับ
ถ้าหลังฉีดมีปวดหรือว่ามีไข้ก็กินยาพาราได้เลยนะคะ
ให้กินพารานะครับ
ใช่ค่ะ
โอเค รอฉีดอยู่นะเมื่อกี้คุณพยาบาลเขาแจ้งว่าจะได้ฉีดแอสตรานะครับก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะว่าอยู่รอดปลอดภัยเป็นปกติแล้วอย่างนี้ผมจะต้องฉีดอีกกี่โดสหรืออะไรกี่เข็มอะไรเงี้ยครับ
เข็มที่2จะเป็นอีก 10-12 สัปดาห์ค่ะหรือประมาณ3 เดือน
10-12 สัปดาห์ 3เดือนนะอ๋อทั้งหมดคือ3เข็มใช่ไหมครับ
ใช่ 2เข็มค่ะ 2เข็ม
ทั้งหมด2 เข็มโอเคอีก12
2สัปดาห์
สัปดาห์นะประมาณ3เดือน
ขออนุญาตนะคะ
ครับผมได้เลยครับ คุณพยาบาลเบาๆนะครับผมกลัวเข็ม
<chuckles> งั้นจะมองเนาะมองกล้องแล้วกันนะคะ
<chuckles> ได้ครับได้ครับตอนนี้ผมมองกล้องเต็มที่แล้วผมก็เห็นภาพเลยครับ <chuckles> 12สัปดาห์โอเคก็ประมาณ3เดือนนะครับแล้วหลังจากฉีดนี่ก็คือต้องรอเข็ม2ผมถึงจะสามารถไปเที่ยวต่างประเทศได้ใช่ไหมครับถ้าเขาเปิด
<chuckles> ใช่ค่ะ
โอเค
อาจจะต้องรอให้ฉีดครบก่อนเนาะแล้วค่อย เดินทางนะคะ
ครับผมแล้วหลังจากฉีดเข็มแรกวันนี้เนี่ยเดี๋ยวดูอาการสักประมาณครึ่งชั่วโมง
ใช่ค่ะเดี๋ยวดูอาการครึ่งชั่วโมงเนาะ
โอเค แล้วพอกลับไปเนี่ยใช้ชีวิตต้องอะไรยังไงบ้างครับผม
ใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยค่ะ
โอเค
ถ้าอาจจะมีปวดหรือว่ามีไข้นิดหนึ่งอันนั้นก็ต้อง
ก็คือกินพาราได้เลย
กินพาราถ้าง่วงนอนก็พักผ่อน
โอเค โอ้โอ้เสร็จเรียบร้อยเหรอครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้ไม่เจ็บเลยนะครับตะกี้เหมือนโดนมดกัดแวบหนึ่ง
<chuckles>
เนาะก็แนะนำเพื่อนๆพี่ๆทุกคนแล้วกันนะถ้าเกิดว่าใครที่สะดวกเนาะก็ จองวัคซีนได้คุณก็มาฉีดได้เลยนะครับอย่างโรงพยาบาลวิภาวดีอย่างเงี้ยลองมาติดต่อดูนะครับเผื่อว่าจะเป็น option ให้กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับในการลดความกังวลที่จะเกิดขึ้นตอนนี้นะครับอยู่ในจุดที่เรียกได้ว่าเขาให้เราพักร่างเนาะก็จะเห็นว่าเนี่ยมีหลายคนที่แบบเขามาพักอยู่คือพูดง่ายๆคือดูอาการประมาณ30นาทีนะว่าช่วง30นาทีหลังจากนี้เนี่ยก็คือร่างกายของเราเนี่ยปกติหรือว่ามีอาการอะไรยังไงหรือเปล่านะครับเมื่อสักครู่เนี่ย ทางพี่ๆพยาบาลเขาก็แจ้งมาเนาะว่า ถ้าเกิดว่าช่วง30นาทีเนี่ยไม่มีอาการอะไรก็น่าจะกลับได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าหลังจากเนี้ยประมาณ1-2วันเนี่ยเกิดอาการนะเพราะว่าจากที่ผมเช็กข้อมูลมาเขาบอกว่าเวลา ฉีดแอสตราเนี่ยคุณอาจจะ ปวดหัวหรือว่าเป็นไข้อะไรอย่างงี้เนาะซึ่งเขาบอกว่าถ้ามีอาการปวดเกิดขึ้นเนี่ยให้คุณทานพาราได้เลยนะครับประมาณนั้นเนาะก็อันนี้บอกเพื่อนๆพี่ๆทุกคนเดี๋ยวเราลองไปรอกันนะครับอีกสัก30นาที ตอนนี้ผ่านมาประมาณ12นาทีนะครับเขาให้เรานั่งดูอาการประมาณ30นาทีนะครับก็ อาการผมตอนนี้เท่าที่ผมเห็นชัดๆนะผมรู้สึกว่าผมมีมึนๆมึนหัวนิดหน่อยนะครับแล้วก็ตารู้สึกง่วง เหมือนตามันหนักๆแล้วก็ง่วงค่อนข้างง่วงเลยเนาะซึ่งก่อนมามันไม่ได้รู้สึกง่วงขนาดนี้ นะครับแล้วก็ที่เห็นเมื่อตะกี้สัมผัสหน้าผากเนี่ยเหมือนตัวมันอุ่นขึ้น นะครับแล้วก็ที่เห็นชัดๆแฟนก็บอกเหมือนกันว่าเหมือนมีไข้ต่ำๆหน่อยๆ เนาะซึ่งอาจจะเป็นปกติของการที่ฉีด Astra เนาะเดี๋ยวต้องมาดูต่อว่าพอครบ30นาทีหรือว่าหลังจากนี้1-2วันเนี่ยจากที่เช็กๆมามันจะเป็นยังไงนะก็ต้องมาดูอาการกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็เพิ่มเติมนะครับตอนนี้ผมเอามือจับหัวเนาะกลางกระบาลนะครับรู้สึกว่ามันเหมือนมันอุ่น มันอุ่นนะอันนี้แบบ อุ่นขึ้นอะเมื่อกี้จับแล้วมันร้อนๆอุ่นๆเนาะก็น่าจะเป็นเรื่องอุณหภูมิหรือว่าที่เขาบอกว่าบางคนฉีดแล้วแบบอาจจะมีผลข้างเคียงในเชิงแบบ ไข้ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ต้องดูอาการต่อเนาะ ครับก็ตอนนี้นะครับพอผมฉีดเสร็จเรียบร้อยสำหรับเข็มแรกนะครับแล้วก็เมื่อสักครู่รอ30นาทีแล้วก็แจ้งอาการเขาไปแล้วนะครับก็สิ่งที่พบเจอที่ผมเห็นเนี่ยก็มีอาการง่วงรู้สึกว่าง่วงนะหนังตามันเหมือนอยากจะหลับตลอดเวลาแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนมีไข้อุ่นๆขึ้นมาหน่อยนะครับแต่ว่าไม่ได้แบบร้อนจี๋เหมือนสมัยตอนที่เป็นไข้เนาะจับกลางกระบาลก็คือแบบอุ่นขึ้นมาแล้วก็หน้าผากเนี่ยก็รู้สึกว่าอุ่นๆแล้วก็เพิ่มเติมที่เห็นอาการปวดไม่มีนะแต่ว่าอาจจะมีแบบ จุดที่ตึ๊บๆอยู่บ้างเหมือนมึนหัวนิดหน่อยเป็นบางช่วงเป็นบางจังหวะนะครับแต่ว่าไม่ได้เป็นตลอดเวลาเนาะคิดว่าน่าจะปกติ1-2 วันนี้เขาแจ้งผมว่าให้ผมหยุดทำงานแล้วก็ดูอาการ เนาะเป็นลักษณะอย่างนั้นก็เพื่อนๆคนไหนฉีดเรียบร้อยแล้วก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาที่ด้านใต้แชร์กันนิดนึงเนาะจะได้รู้ว่า คุณเป็นอะไรยังไงกันบ้างถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่รู้ว่าจะฉีดที่ไหนหรือยังไงก็ลองมาติดต่อที่โรงพยาบาลวิภาวดีดูโอเคถ้าไงปิดคลิปวันนี้เลยก็แล้วกันนะจ๊ะ see you สำหรับ vlog นี้นะครับบ๊ายบาย